เราจะพาทุกคนไปชมว่าโครงงานกว่างโจวอะไรดีที่เราทำเนี่ยในกว่างโจวมีอะไรดีและน่าสนใจ ก็เดี๋ยวตามไปดูพร้อมๆกันนะคะ ว่าเราทริปนี้เราจะเดินทางไปที่ไหนกันบ้าง
สวัสดีทุกคน วันนี้เราอยู่กันที่ ซุนจงซานจี้เนียนถังเนาะ มากันที่ในพิพิธภัณฑ์เลย ของดรซุนยัตเซน
พิพิธภัณฑ์แห่งนี้นะคะ สร้างขึ้นเพื่อระลึกถึงดรซุนยัตเซน ผู้ได้รับการยกย่องให้เป็นบิดาแห่งชาติของจีน และเป็นผู้บุกเบิกการปฏิวัติประชาธิปไตยค่ะ
เรามาปั๊มกันนะคะ มีทริคก็คือต้องเอาทิชชู่รองก่อนปั๊ม
ตอนนี้พวกเราอยู่กันที่
สถานที่ที่สองนะคะก็คือหนงเจียงสัวก็คือที่อบรมชาวนานะคะ
ใช่ค่ะ เหมือนเป็นโรงเรียนฝึกอบรมชาวนา
ใช่เป็นโรงเรียนฝึกอบรมชาวนา
เดี๋ยวจะลองแพนกล้องให้ทุกคนดูว่า
เป็นยังไงกันบ้าง
วิวเป็นยังไง ซื้อตั๋ว
มันฟรีนะทุกคนแต่เราต้องแบบไปสแกนอะไรสักอย่างก่อนแล้วเขาก็จะให้ใบ
ต้อง จอง ใบมา
ใบมาแล้วก็ให้พนักงานดู
โรงเรียนฝึกอบรมชาวนาแห่งนี้เป็นโรงเรียนที่เกณฑ์คนเข้ามาเพื่อที่จะฝึกอบรม และออกไปเผยแพร่กระบวนการคอมมิวนิสต์ต่อไปค่ะ
สถานที่ที่สามของวันนี้ก็คือวัดต้าฝอนั่นเองค่ะ
เพราะว่ามันเป็นที่ที่เหมือนอารมณ์แบบว่า แสดงถึงวัฒนธรรมความเชื่อของคนจีน ของคนกวางโจวว่าเออคนกวางโจวเนี่ยเขานับถือศาสนาพุทธนะ แต่เป็นนิกาย นิกายมหามหายานศาสนาพุทธนิกายมหายานใช่
ยาน และเอกลักษณ์ของที่นี่นะคะ ก็คือมีการประยุกต์ระหว่างศิลปะและสถาปัตยกรรมจีนโบราณและปัจจุบันค่ะ
我要这个煎包一个。ตอนนี้ตอนนี้เราอยู่ใน
ในบ้านตระกูลเฉยแล้ว
ที่นี่เป็นบ้านโบราณแบบกวางตุ้งที่ใหญ่ที่สุดที่ได้รับการอนุรักษ์ไว้อย่างสมบูรณ์ และยังหลงเหลือให้ชื่นชมและศึกษากัน จนเป็นที่รู้จักกันในนามว่าไข่มุกแห่งศิลปะ สถาปัตยกรรมแบบหลิงหนาน
ฮัลโหลทุกคนตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่ถนนคนเดินซ่างเซี่ยจิ๋วเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
อย่างที่ทุกคนทราบนะคะ กวางโจวเป็นเมืองท่าหนึ่งในสามที่สำคัญของจีน ซึ่งนี่ก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่มีการขายส่งสินค้ากันอย่างมากมายค่ะ
ฮัลโหลทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่ที่สามของวันนี้แล้วนะคะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ย่านหยงชิงฝาง
ย่านนี้นะคะ ได้รับการพัฒนาให้เป็นศูนย์กลางของวัฒนธรรมหลิงหนาน
เฮ้ยแกเขาเราต้องอย่างนี้แล้ว
นี่เขามีบริการเช่าชุดฮั่นฝูด้วยนะทุกคน
แกเขาเขาสวยมาก
วันนี้วันที่ ยี่สิบแปด คือวันที่ สาม ที่เรามาถึง แล้วก็เรามีแผนว่าวันนี้เนี่ยเราจะมาที่ปายยุนซันหรือว่าภูเขาปายยุนนั่นเอง
แล้วทำไมเราถึงมาปายยุนซัน เพราะว่าที่นี่เนี่ยเป็นจุดชมวิวที่สำคัญมากแล้วก็สวยที่สุดในเมืองกวางโจวที่เขาว่ากันใช่ คือมันติดอันดับ แปด ของประเทศจีนตั้งแต่เหนือสุดยันใต้สุด อยู่ในอันดับ แปด อันดับของภูเขาที่สวยที่สุดแล้วก็นักท่องเที่ยวควรมาทำไมถึงชื่อว่าปายยุนซัน เขาบอกว่าหลังจากฝนตกก็คือจะมีเมฆปกคลุมไปแบบทั่วภูเขา ให้มันดูเหมือนเป็นพื้นอะพื้นสีขาวอะเขามีเมฆเยอะเราเรียกว่าปายยุนซัน ซึ่งปายแปลว่าขาวยุนแปลว่าก้อนเมฆ แล้วก็ชันคือภูเขา ภูเขาก้อนเมฆสีขาว
น่ารักดีนะภูเขาก้อนเมฆสีขาว
อันนี้พวกเราก็กำลังขึ้นกระเช้าไฟฟ้าเพื่อไปยังจุดสูงสุดของภูเขาที่นี่กันค่ะ
ก็ขอขอบคุณคณะมนุษยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะคะ ที่ให้ทุนให้พวกเรามาเที่ยว แล้วก็ได้แบบเปิดประสบการณ์ใหม่ๆ แล้วก็ได้ความรู้ใหม่ๆเยอะเลย
ใช่ กับโครงการมนุษยศาสตร์แบกเป้ท่องโลก
สำหรับวันนี้ก็
ลาแล้ว บ๊ายบาย